อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็ตามที่ผมได้แจ้งไว้นะครับในไลฟ์สดนะครับว่าวันนี้ผมจะมาทำชุดล่างให้ท่านได้ชมกันนะครับ ก็ ผมก็เลิกงานมาดึกนะครับก็เลิกงานสองทุ่มครึ่งนะครับกว่าจะมีเวลามาทำคลิปทำอะไร ก็ สามทุ่มกว่านะครับบางก็กว่าจะเสร็จก็คงจะเป็นสี่ทุ่มนะครับ สำหรับท่านที่รอชมนะครับก็ถ้าคืนนี้ท่านรอไม่ไหวก็ มาดูตอนเช้าได้นะครับ ตอนเช้าท่านค่อยมาดูนะครับแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาผมลงข้อมูลต่างๆนะครับลงคลิปลงการ ลงตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วก็ ก่อนที่ท่านจะไปชมเลขเด่นล่างนะครับก็ฝากแอดก็ขอฝากคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในวิดีโอเป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังทุกข้อมูลแนวทางที่ให้ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี นะครับ อ่ะ มาดูครับ เริ่มจาก สูตรแรกนะครับ อ่าสูตรแรกเป็นเด่นล่างสูตร A นะครับ เด่นล่างสูตร A สูตรนี้นะครับยังเดินเดินดีนะครับยังไม่หลุดนะครับ อันนี้ตามที่ท่านเห็นนะครับไม่ใช่สถิตินะครับ คือเป็นเป็นการใช้งานจริงนะครับ แคปนะครับ อ่าต่อไปครับ เด่นล่างสูตร B นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับก็มีหลุดไปแล้วสองงวดนะครับจากที่ใช้มานะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็ ผ่านนะครับ ถือว่าเป็นสูตรที่ใช้ได้นะครับยังเดินยังเดินต่อนะครับก็ยัง เก็บมาไว้ใช้นะครับยังไม่ทิ้งนะครับ ถ้าเกิดว่า งวดหน้างวดวันที่สิบเจ็ดนี้หลุดนะครับก็ต้องพิจารณาแล้วสูตรนี้นะครับก็ต้องไปหาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เป็นชุดที่ผมใช้จับ เลขสองตัวล่างนะครับกับ เด่น ของผมนะครับ ก็เป็นชุดของย่าโมออกศึกนะครับ ซึ่งสถิติของเขาก็เดินดีนะครับ ก็ ผมก็เอามาจับคู่กับเลขผมบ่อยนะครับ อันนี้ก็ ขอขอบคุณขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นเด่นล่างสูตร C นะครับ เด่นล่างสูตร C อันนี้ก็ เดินดีนะครับ ก็ขอให้เดินต่อนะครับหวังว่ามันคงไม่หลุดนะครับ อ่ะแคปนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็นเด่นล่างสูตรดีนะครับ เด่น เด่นล่างสูตรดีนี้หลุดมาหนึ่งงวดนะครับ ก็ งวดนี้ ขอให้เดินต่อนะครับเพราะงวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับ อ่ะ อันนี้หมดแล้วนะครับเด่นล่างเดี๋ยวผมจะมาจับชุดของย่าโมออกศึกกับชุดเด่นล่าง สูตร B นะครับที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับแล้วผมจะให้ท่านดูว่าเลขมันชนตัวไหนนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมจับผมจะเน้นตัวชนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ ชุดที่ผมจับคู่กับย่าโมออกศึกนะครับ แป๊บนะครับเดี๋ยวผมขอหันกล้องก่อน อ่า ก็จะฉุกละหุกนิดนึงนะครับ ให้ทุกท่านดูนะครับ ชุดนี้นะครับ ปรับกล้องนิดนึง ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เพิ่งหัดทำนะครับอุปกรณ์ยังไม่พร้อมนะครับ อ่าจากชุดเด่นล่างของผมนะครับเด่นล่างสูตร B ก็จะเด่นห้าหกแปดศูนย์สามนะครับ ในส่วนของย่าโมออกศึกนะครับ ก็จะเด่นที่สองสามเจ็ดเก้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็จับคู่อันนี้คือชุดเต็มนะครับ คือชุดเต็ม งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับนะครับ หกสามอันนี้ หัวอ่าสองตัวล่างออกสามหกนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูชุดเด่นนะครับ อ่ะดูแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ ชุดล่างนะครับ เด่นล่างของผมนะครับก็จะมีสามสูตรนะครับที่ชนกันนะครับ แปด ชุด A นะครับเลขเด่นแปดสองห้าหกนะครับ ชุด B เด่นห้าหกแปดศูนย์สามนะครับ ส่วนชุด C นะครับชุด C ก็จะเด่นสอง สาม ห้า หกนะครับ เลขจะเด่นชนกันที่ ห้ากับหกนะครับ รองสามนะครับ แต่ว่าผมเน้นชน อ่าสามสูตรนะครับ อ่าส่วนตัวต่างนะครับท่านมาดูเลยนะครับตัวต่างจะเป็นของชุดของ อีกชุดหนึ่งนะครับสูตรดีนะครับกับ ชนกับย่าโมออกศึกนะครับ ตัวนี้จะชนที่เลขเก้ากับเลขสองนะครับ แล้วก็ ทีนี้เราก็มาจับคู่นะครับว่าตัวไหนเด่น อ่า มาดูกันนะครับว่าเด่นชุดไหนนะครับ <coughs> ชุดสองตัวล่างนะครับ นี่นะครับชุดเด่น เน้น นะครับเน้นเน้นสี่ชุดนะครับ ให้ท่านนะครับ ถ้าท่านชอบชุดไหนก็เลือกได้เลยนะครับไปหาซื้อสลากกินแบ่งได้เลยนะครับสี่ชุดนี้ คาดว่าน่าจะมานะครับ แล้วก็ ตัวกันก็จะมีห้าหกกับเก้าสองนะครับ คือป้องกันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่า เลขอาจจะมาคู่กัน อาจจะไม่มาตัวต่างกันก็ได้นะครับ ส่วนตัวต่างนี้ชัดเจนแล้วนะครับ เด่นล่างนะครับ ของเด่นล่างของผมนะครับก็จะเป็นสามสูตรนะครับที่ชนกันนะครับชนเลขห้ากับเลขหกนะครับ แล้วนะครับ มาของย่าโมออกศึกนะครับกับสูตรดีนะครับจะชนกันอยู่ที่ เก้าศูนย์หนึ่งอ่าจะชนกันอยู่ที่เก้ากับสองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราเอาตัวเด่นเอาตัวเด่นเอาตัวชนนะครับมาจับคู่นะครับ ก็จะได้ สี่ชุดนะครับ อย่าลืมกลับนะครับ อ่ะแคปนะครับ แคปนะครับ แล้วก็เตือนนะครับเล่นตามกำลังอย่างมีสตินะครับอย่าหักโหมจนเกินไปนะครับอย่าเล่นเยอะจนเกินไปนะครับอย่าเล่นจนตัวเองลำบากนะครับ ส่วนตัว ส่วนตัวผมนะครับผมจะให้ อ่า เด่นสองชุดนะครับอีกสองชุดเป็นชุดกันนะครับผมจะฟันให้เลยนะครับ ส่วนตัวนะ อ่ารอชมนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่นะครับ ชุดผมฟันให้นะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับเลขวิ่ง ผมฟันให้ห้านะครับ อ่าฟันวิ่งห้าเลย อ่านี่นะครับ วิ่งห้าล่างนะครับ ฝากพิจารณานะครับ ยังไงก็ อ่า โอเคนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว อ่ะเก็บไปพิจารณานะครับถ้าท่านชอบตัวไหน ก็จัดนะครับแต่อย่าลืมกลับนะครับบางทีก็ มันอาจจะไม่ออกตรงนะครับอาจจะไปออกตัวกลับก็ได้นะครับ ในส่วนวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอลาไปเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะครับโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ